จากช่างอิฐสู่ฮีโร่ผู้พาเบรนท์ฟอร์ดพิชิตผีแดง เส้นทางสู่ชีวิตของอิกอร์ติอาโก้ สู่หน้าความหวังใหม่ของเบรนท์ฟอร์ด หลังจากจบเกมศึกพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับเป็นคู่วันเสาร์ครับ ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งผลการแข่งขันครับก็เป็นฝั่งเจ้าบ้านที่สามารถเอาชนะไปด้วยสกอร์3-1 ซึ่งฮีโร่ของเกมนี้ครับเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากอิกอร์ติอาโก้ครับที่ยิงคนเดียว 2 ประตู พาเบรนท์ฟอร์ดครับเก็บ 3 คะแนนไปได้อย่างสวยงาม ซึ่งก่อนที่เจ้าตัวครับจะมาเป็นฮีโร่ของเบรนท์ฟอร์ดในเกมนี้ครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวนั้นก็ผ่านเรื่องราวชีวิตมาอย่างยากลำบากแล้วก็หลายเรื่องเลยทีเดียวครับ เรื่องราวของเจ้าตัวนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่าครับหลังจากได้ย้ายมาลงเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดในซีซั่นแรกครับ เจ้าตัวก็ถือว่าโชคร้ายประสบปัญหาการบาดเจ็บหนักนะครับทำให้ได้ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้น แต่ในซีซั่นนี้ครับ อิกอร์ติอาโก้ครับพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทำไมเบรนท์ฟอร์ดครับถึงไว้วางใจ ให้เขาเนี่ยเป็นความหวังใหม่ในเกมรุก แทนที่ทั้งของไบอันเอเบโมและโยฮันวิสซ่านะครับปัจจุบันเจ้าตัวนั้นซัดไปแล้ว 4 ประตูจากการลงเล่น 6 เกมแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ครับแต่กว่าเตียโก้ครับจะเป็นถึงทุกวันนี้ครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวนั้นผ่านเรื่องราวมามากมายครับไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียคุณพ่อตั้งแต่เด็กๆรวมไปถึงต้องเป็นช่างอิฐนะครับเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวย้อนกลับไปครับอิกอร์ติอาโก้ครับต้องสูญเสียคุณพ่อตั้งแต่อายุเพียงแค่ 13 ขวบเท่านั้นแน่นอนว่าด้วยความเป็นเด็กครับก็ทำให้เจ้าตัวนั้นเสียศูนย์ไปสักพักใหญ่นะครับอย่างไรก็ตามชีวิตของเขาอาจไม่ได้มีเวลามากนักที่จะมาอยู่ในความเสียใจนะครับเนื่องจากเขาเนี่ยต้องกลับกลายนะครับมาหารายได้เพื่อช่วยคุณแม่และก็ครอบครัวครับตอนอายุ 13 ปีพ่อของผมเนี่ยก็เสียชีวิตเตียโก้กล่าวนะครับผมเริ่มทำงานที่ร้านขายผลไม้ในงานเทศกาลและผมก็ยังเป็นช่างอิฐอีกด้วยผมเคยทำงานหลายอย่างตอนเด็กก่อนที่จะเข้าสู่วงการฟุตบอลอาชีพและมีโอกาสได้ไปลงเล่นในต่างประเทศ โดยการทำงานตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับนั่นทำให้ความฝันในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพของอิกอร์ติอาโก้ครับเรียกได้ว่าค่อนข้างยากลำบากและก็เป็นดั่งฝันกลางวันที่ไม่อาจเอื้อมถึงนะครับแต่ด้วยความที่พี่ชายของเขาครับเป็นนักฟุตบอลอาชีพของสโมสรท้องถิ่นในประเทศบ้านเกิดนะครับจึงทำให้เตียโก้ครับยังคงได้รับโอกาสในการเตะฟุตบอลอยู่บ้างก่อนที่ฝีเท้าครับจะไปเตะตานะครับทีมเยาวชนของทีมอย่างคูเซโลครับสโมสรดังในท้องถิ่นของบราซิลและหลังจากนั้นครับเจ้าตัวก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นนะครับแล้วก็พัฒนาฝีเท้ากับสโมสรอย่างคูเซโลก่อนที่ปี 2020 ครับอิกอร์ติอาโก้ในวัย 18 ปีครับเจ้าตัวเนี่ยจะได้ลงสนามให้กับสโมสรอย่างเป็นทางการแม้จะไม่เคยสัมผัสเกมลีกสูงสุดแม้แต่เกมเดียวแต่ด้วยผลงาน 10 ประตูจากการลงเล่น 64 นัดเพียงพอที่จะทำให้นะครับลูโกดูเลตครับทีมจากนะครับบัลแกเรียเนี่ยสนใจและก็คว้าตัวไปร่วมทีมหลังจากนั้นครับการผจญภัยในยุโรปของอิกอร์ติอาโก้ก็เริ่มขึ้นเขาเนี่ยย้ายไปอยู่กับคลับบรูซในปี 2023 และอยู่กับเพียงครับได้ซีซั่นเดียวเท่านั้นหลังจากซัดไป 29 ประตู จนเป็นทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดครับสโมสรดังจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทุ่มเงินมากกว่า 30 ล้านปอนด์คว้าตัวไปร่วมทีมครับเพื่อมาเป็นความหวังใหม่ในแดนหน้าครับเพื่อเป็นตัวตายตัวแทนของอีวานโทนี่ในตอนนั้นและแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บหนักตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นแถมฟิตกลับมานะครับก็โชคร้ายประสบปัญหาการบาดเจ็บอีกจนได้รับโอกาสในการลงสนามซีซั่นแรกกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้นแต่กระนั้นครับเจ้าตัวเนี่ยก็ยังใจสู้นะครับยังคงไม่หมดหวังแล้วก็นะครับเรียกได้ว่ายังคงสู้ไม่ถอยนะครับก่อนที่ซีซั่นนี้ครับเรียกได้ว่าอาจจะเป็นซีซั่นที่แจ้งเกิดครับสำหรับกองหน้ารายนี้ในฐานะที่ผมผ่านเรื่องราวแสนยากลำบากมาอย่างมากมายชีวิตในวัยเด็กของผมส่งผลต่อวิธีการเล่นของผมอย่างแน่นอนผมมุ่งมั่น 100% กับสิ่งที่ผมอยากทำและในเกมการแข่งขัน igorthiago กล่าวครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่ผ่านเรื่องราวช่วงชีวิตอันยากลำบากนะครับวัยเด็กก่อนที่จะกลายมาเป็นนักเตะระดับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็เรียกได้ว่าเอาใจช่วยครับให้เจ้าตัวนั้นประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับเบรนท์ฟอร์ดในซีซั่นนี้ครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง MIDLANE FOOTBALL Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม